พอนานๆเข้า
แข็งมากเลยเนาะ
มันก็ทำให้ อัจมาลุชิตา ช่วงหน้าหนาวที่ดีที่สุดในโลก
Dirham sandwich.
Oh, five dirham. Can I see?
Wait, wait, wait.
I'm from Thailand. Can I see?
Thailand. Hey, what is yeah?
Oh.
Come on. Are we speaking Tamar?
Tama. Oh, tama.
Ya dah, dia jual kat dah.
كله؟
This is are we speaking Mabrusa?
Gerus.
Dia nak apa?
Gerus. Gerus. ใช่
อันนี้รสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้เดี๋ยวลองลองชิมดู Oh, this one
Sandwich.
sandwich.
อ๋อเอาใช่ไหม
Uh, take two sandwich.
Okay.
Uh, okay.
อันนี้อะไรอ่ะ
What uh side uh, inside what
Chicken.
chicken huh?
Uh, chicken. Uh,
Haris, uh, Haris, how, how much you you buy?
uh,
Uh,
five dirham.
what?
Uh, Haris Garus.
Haris, Haris.
Kok ni tepung ni bek nak tepung ni.
Me.
Oh, tengok ada duit.
هذا شو نفر حمام عربي يعني.
แสดงว่าขายดีนะ
خلاص إن شاء الله لما أجي أنا أعطيك الفلوس وهذا اثنين
لا ما في مشكلة، ما هذا خلي، لا لا ما في مشكلة.
كله كله عشرين ها كله عشرين. شو هذا في
هذا خمسة درهم، هذا أنا رقم خمسة درهم.
اه five hundred.
هذا آه شاني
اه اه ده ده أنا you know
آه ديو
เฮ้ย
في no problem.
ها
شو سامان ريد ما في مشكلة، أوكي فلوس ما في ما في مشكلة، انت بكرة يجي بالك no problem، أوكي.
ตรงเลย
นี่นะครับ เมื่อกี้ผมมามาจะซื้อของแต่ว่าไม่มีตังค์ไม่ไม่มีตังค์เงินสดเขาก็ไม่ accept กับการ์ดนะครับ เจ้าของชื่อรูฮุลลอฮ์ใกล้กับทางอาลวัสบาที่จะไปฟอสซิล ใครผ่านมาทางนี้สามารถมาซื้อของที่เขาขายได้นะครับ ซึ่งที่ผมมาซื้อคือฮาริสกับแซนด์วิชอีกสองอันบิสมิลลาห์เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม
อะไร
โคตรโคตรอร่อยเลย
จริงเหรอ
อืม ที่เรากินในเมืองอ่ะ ไม่อร่อยเท่านี้ อันนี้คือแบบไม่มีกลิ่น เหมือนกินข้าวกับเนื้อที่มันบด อร่อยมากๆ จริงๆ อร่อยมากๆ สุดยอดเลย ก็ขอบคุณมากรูฮุลลอฮ์คนปากีสถานชุกรันจาซีลันรูฮุลลอฮ์สลามอะลัยกุม
فين؟
อ่าไทยแลนด์ไทยแลนด์
Thailand.
ยาลาครับก็เดี๋ยวเราไปฟอสซิลกัน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับผม MISTER FAISOLL นะครับ ช่อง YouTube ที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวในกรุงอาบูดาบีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเอ่อภาษาไทยเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์นะครับ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์ในไทยเราก็ได้ยินมามากพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูซากดึกดำบรรพ์ฟอสซิลในกรุงอาบูดาบีไปกันเลยครับนิยมมาช่วงตอนเย็นกันประมาณสี่โมงเย็น
โอ้มันจะสวยเนาะแสงมันจะไอ้นั่น
อาทิตย์ก็จะสวยไม่ร้อนมาก
มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยใช่
อันนี้เป็นคือฟอสซิลจริงๆอ่ะมันคือเศษซากหรือว่าเศษไม้อะไรต่างๆนานาปนปนกับพวกแร่ธาตุอะไรทุกอย่างกับสารเคมีอะไรพวกนี้ที่อยู่ใต้ดิน
เนี่ยดูดิ
พอนานๆเข้ามันก็ทำให้ให้ให้มันแข็งตัวเพราะว่ามันโดนลมโดนน้ำฝนตกลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เป็น
แข็งมากเลยเนาะ มันเป็นเหมือน layer layer เลยเนาะ
ใช่ใช่จะเป็นฟอสซิลได้มันต้องมีอายุถึงหนึ่งหมื่นปีถึงจะเรียกว่าฟอสซิลฟอสซิล
เนี่ยตามทางเดินนะเต็มเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
ไกลมากเลยมัน
คือเหมือน
ว่ามันย้อนแสง
นี่คือเหมือนต้นไม้คล้ายๆกับต้นไม้ที่มัน
เออ
ที่นานๆอย่างเงี้ย
แม่
อาจจะเกี่ยวพันกัน
อากาศหนาวมากเลยแต่เมื่อวานละ
เที่ยวที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งหรือหรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุดซึ่งที่เราเดินอยู่ณตอนนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุดนะครับก็จะมีทั้งฟอสซิลที่เป็นรูปร่างที่เล็กแล้วก็
ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่มากเลยนะอันนี้ใหญ่สุดละ อันเนี้ยมีอายุเป็น สี่ ล้านปี เป็นอันที่ใหญ่ที่สุด
นะ
แล้วก็มีความสูง สิบเอ็ด เมตรสิบเอ็ด
อืม
เมตร
อืมคุณสามารถที่จะตั้งชื่อให้เราได้ไหมไอ้ประมาณนี้
อ๋อ เป็นคำถามใช่ไหม
ถ่ายถ่ายรูปไหม
ใหญ่มากเลยอันนี้
ตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอันต่อต่อไปนะครับ โอ้ฝั่งนี้สวยกว่า ที่เนี่ยเขาให้เดินตามทางที่เขาทำให้นะครับ ซึ่งจะเป็นเชือกสองข้างแล้วก็มี ก็จะสตาร์ทตรงนู้น
จุดนี้จุดนี้ ก็เดิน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 ไปนะคะ เดินเดินเดินไป
เนี่ย ก็มันเป็นต้นไม้ ต้นไม้ของ เด็กแล้วสมัยสี่ล้าน สี่ล้านปีก่อนอ่ะ คือต้นไม้ที่ใหญ่ อันนี้ต้นไม้ต้นเล็ก
ตั้งชื่อมันว่าเป็นต้นไม้เลยหรือ
ต้นไม้ต้นเล็ก แบบแปลกมหัศจรรย์มากนะ มันเป็นมัน เป็นไปได้ไหมที่มนุษย์จะสร้างมัน ลองลองคิดกับ
ไม่อะ
ปวดสมอง
เพราะว่า มันมันเป็นลายแบบเนี้ย มันเป็นลายลวดแหลมแบบด้วย มันเป็นลายที่แบบว่า สวยงามภายในตัว ดูยูทูบเบอร์เหนื่อยนะ
ใช่ยูทูบเบอร์วันนี้โอ้โหตั้งแต่
ลงไม่รู้กี่ลง
อาจมาลุชิตา แปลว่าอะไร แปลว่า ช่วงหน้าหนาวที่ดีที่สุดในโลกก็คือที่นี่
แต่ก็หนาวจริงนะ
นิดนึง อืมนิดนึง แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามาแบบชิวๆนะ มาจิบกาแฟตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
มาเลยนะ
มาจิบกาแฟ
จิบกาแฟต้องมากับใครอะ
มาจิบกาแฟเนี่ยตรงนี้น่าน่านั่งอ่ะ
จิบกาแฟต้องมากับใคร
ก็ต้องมากับคนที่เหมาะ เหมาะเหมาะสามารถสามารถคุย ได้อ่ะ ไม่อยากพูด ถึงชื่อแล้ว เอ่อ <clears throat> ในอดีตอ่ะ เอ่อเราเกิดไม่ทันใช่ไหม <laughs> ในอดีตอ่ะมัน มีน้ำขัง เพราะว่ามีน้ำขังเยอะเพราะว่าฝนตก ทุกวันทุกคือตกมาเรื่อยๆคือตกมาตลอดจนทำให้มันเป็นน้ำขังพอ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง น้ำก็ลดลงด้วยกับน้ำที่มัน มีเยอะในในน้ำก็มีธาตุอะไรแคลเซียมก็บอกว่าแคลเซียมแล้วก็
แคลเซียมกับคาร์บอเนต และเกลือ
ธาตุ ธาตุคาร์บอเนตแล้วก็เกลือ
ซอฟอสซิล
เออมันทำให้มาจับตัวกัน
อ๋อ ก็เลยเกิดเป็นอันนี้เหรอ
ก็เลย เกิด
เป็นฟอสซิล
ฟอสซิล ประมาณนี้
ท่าอะไรอะแบบนั้นท่าอะไรอะเมื่อกี้
ฟอสซิลณอาบูดาบีนะครับเอาล่ะ
ปวดหัว
ครับก็คลิปวันนี้นะครับ คลิปฟอสซิลฟอสซิลณกรุงอาบูดาบีนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฟอสซิลที่มันเป็นอันใหญ่แล้วก็ฟอสซิลที่เป็นอันเล็กนะครับ ซึ่งจะบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะสวยหรือว่าพูดได้ว่าสวยมากนะครับ ครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MISTER FAISOLL กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของผมมาอัสสลามุอัสสลามุอะลัยกุม